กลับมาอีกครั้งกับงาน SEA CNX ทะเลเชียงใหม่ มหกรรมอาหารทะเลที่รวบรวมร้านอาหารทะเลชื่อดัง อย่างกุ้งยิ้มและรวมร้านอาหารเด็ดๆอีกมากมาย พร้อมเครื่องเล่นสวนน้ำและดนตรีสด จัดที่หน้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ ตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภาคมถึง 6 มิถุนายนนี้ บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มอาหารทะเลจุกๆ ภายในงานมีสวนน้ำพูล่าแบร์ เครื่องเล่นทางน้ำและสไลเดอร์มาเอาใจเด็กๆกันด้วย น้องหมีพร้อมมาสร้างความสนุกให้ทุกคนแล้ว และในงานนี้ยังมีร้านกุ้งยิ้ม ร้านอาหารทะเลที่ได้รับการันตีด้วยรางวัลและขึ้นชื่อในจังหวัดเชียงใหม่ ที่บอกเลยว่าร้านนี้รับประกันความสดสะอาดอร่อย เขาได้ยกทะเลมาไว้ให้ทุกคนแล้วที่เชียงใหม่ พร้อมเสิร์ฟเมนูอาหารทะเลในราคาที่โคตรคุ้ม อย่างเซตนี้แค่ 300 บาทได้กุ้งตัวใหญ่ๆถึง 3 ตัวเลยทุกคน และยังได้ทั้งปลาหมึกหอยหวานน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ในเซตบอกเลยว่าคุ้มเวอร์ หรือจะเป็นเซตรวมปลาหมึกแบบนี้แค่ 150 บาท ได้ปลาหมึกเป็นตัวๆรวมไปถึงไข่ปลาหมึก บอกเลยว่าฟินมาก และยังมีกิจกรรมสนุกๆกุ้งดองซีอิ๊วตักละ 100 ใครตักได้เท่าไหร่ก็คือเอาไปเลย และห้ามพลาดหอยเชลล์ย่างซอสโชยุ เขาจะย่างหอยเชลล์ตัวใหญ่ๆแล้วใส่เครื่องให้เราแบบนี้ ยิ่งกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดบอกเลยว่าโคตรอร่อยเลยทุกคน และเขายังมีห่อหมกปลากราย ห่อหมกปู ห่อหมกกุ้ง เริ่มต้นชิ้นละ 10 บาท รสชาติคืออร่อยกลมกล่อมมากทุกคน และในงานนี้โคตรเกี๊ยวเจ้าดังเขาก็มาด้วย เกี๊ยวทรงเครื่องลูกใหญ่ข้างในเป็นกุ้งเน้นๆ และทอดมันกุ้งเนื้อแน่นๆที่ต้องรีบพุ่งตัวมาตำ และยังสามารถมานั่งชิลฟังดนตรีสดกับศิลปินที่ทุกคนชื่นชอบได้ทุกวันฟรี พร้อมกิจกรรมภายในงานอีกมากมาย งานเริ่มตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนแล้วแวะมานะครับ